ฤดูใบไม้ร่วงในญี่ปุ่นเป็นช่วงเวลาที่สวยงามและมีเสน่ห์ไม่แพ้ฤดูอื่น วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว ห้า สถานที่ที่ไม่ควรพลาดในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนี้ เริ่มต้นที่อาราชิยามะในเกียวโต สะพานโทเก็ตสึเคียว ท่ามกลางใบไม้แดงและเหลือง สวยงามราวกับหลุดออกมาจากภาพวาด สวนเคนโรคุเอ็น หนึ่งในสามสวนที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ต้นไม้เปลี่ยนสี และบรรยากาศเงียบสงบ นิโกะชิ เมืองมรดกโลกที่มีทั้งวัดและธรรมชาติที่งดงาม โดยเฉพาะช่วงฤดูใบไม้ร่วง วัดคิโยมิสึกับระเบียงชมวิวที่มองเห็นเมืองเกียวโตและใบไม้เปลี่ยนสีรอบๆได้แบบเต็มตา มาปิดท้ายการเดินทางที่สวนฮิตาชิซีไซด์ที่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงจะมีทุ่งโคเคียวสีแดงสดสวยงามสุดๆ นี่คือ ห้า สถานที่ท่องเที่ยวในญี่ปุ่นที่เราแนะนำในเดือนแห่งสีสันของฤดูใบไม้ผลัดสี ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ